สวัสดีครับผมวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนในเรื่องของการฟาร์มนะครับ ก็ถ้าเราจะฟาร์มใน apeswap เนาะสมมติเรามี เงินมาอยู่แล้ว เรามีเหรียญ Binance อยู่แล้วนะครับ เราจะมาทำยังไงใช่ไหมเรามาดูที่คำว่าฟาร์มเลยนะครับ แล้วก็เลือกฟาร์มว่าเราจะฟาร์มในไหนนะครับ ถ้าครั้งแรกเราฟาร์มไปใน Banana กับ บี เอ็น บี นะก็คือว่าเขาต้องการที่จะที่จะมีเหรียญ Banana กับเหรียญ บี เอ็น บี ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เรามีแค่ บี เอ็น บี อย่างเดียว วิธีการก็คือเราเข้าไปที่คำว่า Trade ก่อน และไปที่คำว่า Exchange นะครับ หลังจากนั้นเราเปลี่ยน บี เอ็น บี ให้กลายมาเป็น Banana เนาะก็คือการการทำ liquidity ตรงนี้นะครับ มันคือว่ามันต้องแบ่งให้มูลค่าเป็นครึ่งครึ่งครึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีบัตรเรามี บี เอ็น บี อยู่ ศูนย์จุด เจ็ดศูนย์ แล้วก็ควรจะแบ่งมาสัก ศูนย์จุด สามสามสี่ นะฮะ ถ้าสมมุตินะเรามี ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ใช่ไหมครับ แบ่งมาสัก ศูนย์จุดสามสี่ เนาะทำไมไม่แบ่งเป็น ศูนย์จุดสามห้า นะครับ เพราะว่ามันจะพอดีเกินไปแล้ว เดี๋ยวไม่ไม่พอต่อการค่าธรรมเนียมอะครับ คือทุกครั้งที่กดมันจะโดนค่าธรรมเนียม เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องแบ่งเอาแบบเป๊ะมากนะครับ เอาแบบเหลือๆเนาะ กดสัก ศูนย์จุดสามสี่ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็กดเอ่อ confirm confirm ไปนะครับเดี๋ยวผมขอเอาเท่าที่ผมมีก่อน มันนะครับก็กด swap พอกด swap แล้วนะครับ เราก็จะได้เป็น banana เนาะอ่าก็คือสสมมุติว่าตอนนี้ครับผมมี banana เรียบร้อยแล้ว ผมมีทั้ง banana และผมมี บี เอ็น บี จากการ swap เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปครับผมไปกดที่คำว่าฟาร์มอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไปเลือกว่าผมจะฟาร์มอันไหน อ่าถ้าสมมุติว่าผมยังเหมือนเดิม ผมยังอยากจะฟาร์มอันนี้อยู่นะครับ ฟาร์ม Banana บี เอ็น บี ผมก็ไปกด นี้เพิ่มครับ ก็คือนี่ Stake Banana บี เอ็น บี แอล พี ครับ ไปกด แอล พี ก่อน พอทำ แอล พี นะครับ ก็คือเป็นการเหมือนกับว่าจัดให้มันสมดุลกันนะครับ มันจะมีคำว่า max ที่ บี เอ็น บี แล้วก็ max ที่ Banana นะครับ เรากด max ที่ Banana ก็ได้ แล้วก็เหมือนกับตรงนี้น่าจะมีคำว่า approve อะไรสักอย่างนะครับ พอกด approve ทั้งหมดปุ๊บ มันจะมีคำว่า supply ขึ้นมา แล้วก็กดกดกด อ่า แล้วมันก็จะขึ้นว่าได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติถ้าขึ้นว่าได้เรียบร้อยแล้วให้ทำยังไงต่อ ก็ไปที่คำว่า farm อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้ว อ่า ก็กด บวกเพิ่มได้เลย นะตรง stake นะครับ กดบวกเพิ่มได้เลย แล้ว balance ตรงนี้ก็จะขึ้นมานะครับ ถ้าสมมุติเมื่อกี้เราวาง liquidity เรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นมา แล้วกดคำว่า max แล้วกด confirm เท่านี้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการเอาเงินมาฟาร์มใน apeswap นะครับ